แพทย์ได้มาบอกว่าจะถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ว เพราะว่าเด็กตายแล้วแน่ๆ ทั้งแขนเขียวคล้ำไปหมด นิ้วมือและนิ้วเท้าแห้งจนแข็งดำ หงิกงอ ผิวหนังแห้งเกรียม โดยเฉพาะที่นิ้วเท้าด้านขวา แห้งจนหลุดออกมา และแพทย์ยังบอกอีกว่า ให้คุณแม่และญาติไปเตรียมเรื่องงานศพได้เลย วันรุ่งขึ้น แพทย์ถอดเครื่องช่วยหายใจออก ตนจึงได้นำธูปเทียนดอกไม้ พร้อมเงินจำนวนหนึ่งใส่ไว้ในมือลูก และเตรียมจะนำศพกลับบ้าน แต่หมอเดินมาดึงธูปออก แล้วนำดอกไม้ธูปเทียนที่ตนใส่ไว้ในมือลูกออก โดยแพทย์บอกว่าจะอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายของศพให้ หลังจากนั้นตนได้สังเกตเห็นว่า ใต้ตาของน้องจอมนั้นเหมือนมีเหงื่อซึมตามผิวหนัง